เปิดไปแล้ว นี่ นั่งอยู่ตรงไหนก็มีแต่ต้นไม้ครับ อันเนี้ยจะเป็นยอดของตัว เขาเรียกว่าไผ่ตงลืมแล้งที่ผมปลูกไว้ ข้างหลังตรงนี้นะครับ แล้วตรงนู้น ทั้งหมดหนึ่งสองทั้งหมดมี4กอ4กอเนี่ย ผมได้กิ่งพันธุ์มาแค่นี้แหละ ที่ผมไปขอเข้ามาเนี่ย ผมก็ได้ยอดที่เขาตัดทิ้งอย่างเงี้ยนะครับ มาเนี่ย แค่นี้จริงๆ แล้วผมขยายเป็น4กอ แล้วขยายไปปลูกที่สวนที่ตราดอีก น่าจะเป็นร้อยนะครับ นี่ จากกิ่งเดียวนะ จากกิ่งแบบนี้นะฮะ ทีนี้ <coughs> คือวิธีการขยายพันธุ์เนี่ย มันไม่ยากครับ ต้องดู ถ้าเกิดสวนไหนนะครับที่เขา เข้าใจนะครับ เวลายอดเขาออกมาปุ๊บสูงประมาณ2 เมตรเขาจะตัด เนี่ยอย่างเงี้ย สมมตินี้เป็นหน่อนะพอโตขึ้นมาปุ๊บเขาเรียกว่ามันบินน่ะพอมันบินแล้วประมาณ2 เมตรเขาตัดตรงนี้จึ๊บ ตัดตรงนี้นะครับพอตัดตรงนี้ปุ๊บมันไปไม่ได้แล้วครับ ตรงนี้แตกแบบนี้หมดเลย แตกอย่างเงี้ยเยอะมาก คือแตกแบบอย่างเงี้ยฮะไล่ขึ้นไปเงี้ย แล้วทุกอันเลยพอทิ้งไว้นานๆปุ๊บเปลือกตรงเนี้ยฮะข้างในเนี่ยนะ ก่อนที่ผมจะเอามามันจะมีเปลือกหุ้มอยู่ เหมือนกาบเขาอะ ลอกออกมาจะเป็นตุ่ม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 เต็มหมดเลย นะครับไผ่ตัวนี้นะครับ ผมก็มาลง ก็ลืมบอกไป ตัดมาปุ๊บอันดับแรกเลย อย่าเพิ่งเอาไปลงเพาะนะไม่ติดนะ มันมีเคล็ดลับ เอาไปแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนแช่น้ำเนี่ยน้ำเปล่าๆเลยนะครับ เอาไปแช่ทิ้งไว้เงี้ยเหมือน ไปแช่โยนทิ้งไว้เฉยๆ ประมาณ3 วัน ไอ้ที่บอกเป็นตุ่มตุ่มตุ่มทั้งหลายเนี่ยเขาจะเริ่มแตกสีขาวๆออกมา ช่วงนี้นะครับ นั่นแหละ แล้วค่อยเอาไปวางไว้ในดินนะครับ ไปหลุมเพาะหรือแปลงเพาะอย่างของผมเนี่ย ผมทิ่มทิ้งไว้เลยเงี้ยตึ๊บทิ้งไว้ อันเนี้ย ไม่เคย ล้างบนก่อนนะ เนี่ยนะอันเนี้ยคือใช้เวลาเนี่ยนะมียอดออกมาใหม่นะ แตกแล้วนะเนี่ยนะ30 วัน เนี่ยนะครับ30 วันนะ30 วันแตกเอานี้เดี๋ยวผมก็ จะลงเดี๋ยวอันนี้ลงในนี้ดีกว่า คือไม่ต้องลงในเข่งหรอกเดี๋ยวเอาไปไว้ปลูกนะครับ ก็เอาเล็กๆเดี๋ยวย้ายง่ายหน่อย ลงไว้ใน กระถางนะครับ ลงไว้กระถางหรือในถุงปลูกถุงดำอะไรก็ได้เนี่ย แล้วก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับ ปีหนึ่ง ขยายกอ ปีแรก ถ้าเราลดน้ำตลอดนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นแต่ไม่ต้องลดเยอะนะ เขาชอบน้ำแต่ก็ไม่ชอบเยอะเหมือนกัน เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เชื่อไหมว่า ภายใน1 ปีสามารถทำหน่อได้เลย แล้วหน่อเนี่ยใหญ่ ประมาณ นี่ ประมาณกระบอกน้ำ หน่อเขาใหญ่ประมาณกระบอกน้ำ นะครับแล้วอีกอันหนึ่งคือ ถ้าปลูกลงแปลงแล้วนะ วิธีการทำให้หน่อดก เลี้ยงลำไว้ประมาณ กอหนึ่งนะ เลี้ยงลำที่งอกจาก กิ่งที่เราไปปลูกเนี่ยครับเอาไว้เป็นลำใหญ่ห้ามเกิน1กอหรือ5ลำพอแค่นั้น แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัดยอดเขาไว้แบบนี้ ตัดแบบที่บอกพร้อมที่จะขยายนะครับพร้อมที่จะเอากิ่งเนี่ย ไปขยายต่อในปีหน้านะครับหลังจากนั้น โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นหน่อ เอาฟางหาฟางนะครับฟางเนี่ย คุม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 นะครับแล้ว เอาฟางคุมเสร็จนะครับ ก็เราก็ใช้พวกขี้แกบเนี่ยนะฮะ ผสมกับปุ๋ยคอกปกติเลยนะครับขี้งัวอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับแต่ผมใส่ขี้วัวก็คือผสมแล้วก็ปูพื้นไปเลยนะครับ หลังจาก5หน่อแล้วเราต้องการให้เขาหน่อขยายแค่ไหนเราปูเป็นวงกลมเลยเอาฟางปิดไว้รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น แล้วคุณจะเจอ มหัศจรรย์เขาจะออกหน่อให้คุณกินได้ทั้งปีเลยถ้าเกิดใครที่แบบ ชอบกินแกงหน่อไม้อ่ะ ปลูกกอเดียวนะกับ ใบยะนางที่ผมปลูกไว้กองนะมีแกงหน่อไม้กินทั้งปี แต่อย่าลืมรดน้ำนะถ้าหยุดรดน้ำ2 อาทิตย์ หน่อไม่ออกเลย หน่อไม่ออกนะครับหน่อไม่ออกเลย แต่พอเรามารดน้ำบำรุงแบบที่ผมบอกเนี่ยหน่อออกทั้งปีแต่ห้ามเวลาหน่อออกแล้ว ห้ามปล่อยให้เป็นหน่อที่6หรือเป็นต้นที่6ขึ้นมานะ ถ้าเกิดเขาขึ้นต้นที่6ที่7แล้วเขาไม่ออกแล้ว นึกออกไหมฮะเขาจะไม่ออกเลยนะ เหลือไว้แค่ ห้าลำที่เป็นกอไว้ ออกมาปุ๊บเป็นหน่อเลี้ยงให้โตตัดเลี้ยงให้โตตัดเลี้ยงให้โตตัดอย่างเดียวอย่าปล่อยแล้วพอเวลาถึงหน้าแล้งเมษานะครับเปลี่ยน เลี้ยงไว้5ต้นอันใหม่ตัดอันเก่าเพื่อไปชำเป็นแบบนี้5ต้นก็จะได้กอแบบนี้มาอีกเป็น10-20นะครับก็จะใช้วิธีการขยายแบบนี้ไอ้5ต้นใหม่ก็คือเป็นของที่เราจะต้องเอาไปไว้ขยายปีหน้าแต่หน่อใหม่อ่ะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ตัดเหมือนเดิม หน่อไม้ถ้าไม่ตัด เขาจะไม่แตกหน่อให้กิน บำรุงแล้วก็ตัดเขาสู้มีดครับเดี๋ยวเขาก็ออกของผมเนี่ยผมต้องหยุดให้น้ำเพราะว่า มันเยอะผมทานไม่ไหวแล้วไม่อยาก ให้ต้นเขาขึ้นก็เลยหยุดให้น้ำเลย พอหยุดให้น้ำเขาก็จะไม่ออก แต่ถามว่าจะเป็นอะไรไหมไม่นะครับเขาอยู่ได้ไผ่ก็ปกติแต่ว่าจะไม่แตกหน่อ พอบำรุงปุ๊บออกอีกแล้วทีนี้ อันนี้ ตงลืมแล้งนะครับ อย่าลืมใครมีก็หาไปปลูกไว้นะครับ นี่ขยายพันธุ์ง่ายอย่างที่ผมบอกวิธีไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ขยายพันธุ์แบบไหนนะฮะ ใช้ยอดแบบไหนยังไง อันนี้คือหน่อใหม่นะที่ออกมานะ ผมปักไว้เฉยเดี๋ยวผมจะลงเพาะไว้ในตะกร้า ไว้ในกระถางก่อนแล้วกันนะ คุยนานไปเดี๋ยวไม่เสร็จ อ่ะ เดี๋ยวเพาะลงในกระถางก่อน เพราะว่าตัว ไผ่เนี่ยเขามีความทนอยู่แล้วนะครับเขาทนแล้งอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่บอกว่าทำไมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาชื่อไผ่ตงลืมแล้งก็งงๆนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมถึงเรียกว่าลืมแล้งลืมแล้งหมายถึงว่า ไม่มีคำว่าแล้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมยังไม่รู้ความหมายใครรู้ก็เม้นมาบอกหน่อยอ่ะ ทีนี้ พอเราได้ยอดอย่างนี้แล้วนะตัดมาแบบนี้เขาพร้อมที่จะขึ้นแล้วอย่างนี้นะครับพร้อมจะขึ้นแล้วง่ายๆเลยผมจะฝังมันในนี้ฮะก็คือปักลงไปในนี้แหละทิ้งไว้อย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็คลุกไว้ดินไหม สังเกตว่าเวลาผมใส่นะในกระถางหรือในเข่งก็แล้วแต่ ผมจะไม่เติมดินให้เต็มกระถางเลยทันทีนะครับเนี่ยผมจะใส่อยู่ประมาณนี้แหละ เห็นไหมฮะ จะใส่ประมาณนี้ผมจะไม่เติมไม่พูนนะครับเพราะอะไรฮะ เดี๋ยวพอต้นไม้โตขยายกอขึ้นมาโตมาผมค่อยๆเติมดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยต้นไม้จะใหญ่มากแต่ถ้าเราใส่ไปทีเดียว แล้ว พอเขา ต้นไม้เขาโตขึ้นมาเขาต้องการ หน้าเราต้องไปขุดเขาออกอ่ะมันขุดไม่ได้นะครับรากเขาอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเติมอย่าไปทีเดียวเยอะทีเดียวเต็มเนี่ยไม่ไหวครับค่อยๆเติมค่อยๆเติมนะครับสารอาหารก็ค่อยๆมีอยู่ในนี้นะครับอ่ะ อันนี้หลักง่ายๆนะครับนี่เสร็จแล้ว นี่ เห็นไหมฮะ